สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายพิชัยชุณหวชิระกล่าวในงานเป็นประธานเปิด เอ็ม โอ เอฟ Journey หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเส้นทางการคลังไทยโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงการคลังครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดว่าในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้กระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการแก้หนี้เฟสใหม่ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาโดยจะมีการผ่อนปรนและขยายวงแก้หนี้ให้มากกว่าเดิมทั้งในกลุ่มลูกหนี้ที่เข้าข่ายโครงการคุณสู้เราช่วยรวมถึงแก้หนี้กลุ่มหนี้เสีย เอ็น พี แอล ที่มีมูลหนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทที่ผ่านมาประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ สิบหก ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ช่วงที่ผ่านมาหลังโครงการคุณสู้เราช่วยแล้วทำให้หนี้ครัวเรือนลดลงต่อเนื่องในเดือนมกราคมอยู่ระดับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และในเดือนมีนาคมจะเหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามคลังมองว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มเติมจะมีการขยายมาตรการแก้หนี้เฟสใหม่ซึ่งจะช่วยลดหนี้และเมื่อรวมกับการเติบโตเศรษฐกิจทำให้สัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ลดเหลือไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของคุณสู้เราช่วยจะมีการขอครม.ปรับปรุงเงื่อนไขขยายวงเงินลูกหนี้เพิ่มขึ้นเช่นกลุ่มลูกหนี้ที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อตัดหนี้ทั้งก้อนก็จะขยายวงเงินจาก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาท นายพิชัยบอกว่านอกจากนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณากลุ่มที่เป็นหนี้เสียซึ่งปัจจุบันไทยมีหนี้เสียกว่า ห้าจุดสี่ ล้านรายแต่จำนวนนี้จะโฟกัสไปอยู่ในกลุ่มที่มีหนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทซึ่งเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลกลุ่มนี้มีหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทจำนวน สามจุดสี่ ล้านคนเพื่อช่วยให้คนกลุ่มนี้สามารถตั้งตัวใหม่ได้แบ่งเป็นลูกหนี้ เอ็น พี แอล ธนาคารรัฐ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทธนาคารพาณิชย์ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทและที่เหลือกว่า แปดหมื่น ล้านบาทจะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนายพิชัยบอกว่ายังคงต้องติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะผลกระทบจากความไม่แน่นอนต่างๆที่อาจเกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกและจะต้องเตรียมมาตรการรองรับหากสถานการณ์เลวร้ายโดยจะเน้นการทบทวนงบประมาณที่มีอยู่และหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่โดยไม่จำเป็นการสร้างหนี้ใหม่จะเป็นโจทย์สุดท้ายซึ่งเราสามารถใช้เครื่องมือทบทวนงบประมาณได้ซึ่งงบประมาณปี หกเก้า อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาซึ่งจะมีการหารือกับสภาเพื่อพิจารณาถึงความเหมาะสมของงบประมาณในแต่ละส่วนรวมถึงโครงการเติมเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทหรือ ดิจิทัลวอลเล็ต อาจมีการทบทวนโดยจะพิจารณาตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนายพิชัยบอกว่ากระทรวงการคลังเตรียมจะเสนอให้ทบทวนแผนจัดทำงบประมาณปี หกเก้า อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาเพื่อพิจารณาหาแหล่งเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนในประเทศโดยเฉพาะเมกะโปรเจกต์ด้านบริหารจัดการน้ำขนาดใหญ่ชดเชยผลกระทบทางเศรษฐกิจจากนโยบายภาษีสหรัฐที่มีต่อการค้าการส่งออกของไทยขณะที่โครงการ Entertainment Complex ยังอยู่ในแนวคิดของรัฐบาลที่จะลงทุนเพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศในช่วงที่เศรษฐกิจโลกรวมถึงการส่งออกไม่ดีเราจะมีการเร่งเครื่องเศรษฐกิจในประเทศขึ้นมาชดเชย โดยเฉพาะโครงการเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งที่มีการใช้เงินขนาดใหญ่กระจายลงทุนทั้งโครงการขนาดเล็กกลางและใหญ่ใช้เวลาลงทุนประมาณ สองถึงสาม ปีเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่จะกลับมาอีกครั้งในอนาคต นอกจากนี้คลังจะดูงบประมาณในแต่ละวันรวมถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่อาจจะมีการทบทวน
ก็สามารถที่จะให้ supply chain ของคนไทยเข้าได้ร่วมด้วย ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รถไฟฟ้านะครับหรือเรื่องไฮบริดต่างๆเราพยายามผลักดันเต็มที่นะครับในการที่จะให้ supply chain ต่างๆเหล่านั้นนะให้มีส่วนของการไทยร่วมมากที่สุดดังนั้นสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นคร่าวๆทันที่มองเห็นว่าก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงวิกฤตครั้งนี้เนี่ยครับหน้าตาของประเทศไทย เริ่มจะดีขึ้นแล้วและมันเริ่มส่งผลให้ท่านเห็นก็จะวัดได้ดังนี้ครับอย่างที่ผมเคยเรียนแล้ว ก่อนปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดก็คือหกสิบหก ไล่ไปสิบปีเนี่ยครับอัตราการเจริญเติบโตของบ้านเราอยู่ถัวเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาปีที่แล้วถัวเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็คาดว่าปีนี้ก่อนที่เกิดเหตุการณ์เราน่าจะยืนอยู่เหนือสามได้แปลว่าเราอยู่ในขาขึ้น ถ้าเรามีการจัดทัพที่ดีและถูกต้อง อย่างไรก็ตามครับเราก็ยังมีความเชื่อครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สะดุดทั้งโลก ทั้งโลกมีปัญหานะครับทุกคนจะสะดุดในระยะสามเดือนหกเดือนแล้วแล้วก็จะเห็นแล้วครับว่าจะสะดุดเท่าไหร่อย่างไร แต่ผมค่อนข้างจะเชื่อครับในการประเมินการอัตราการเจริญเติบโตของโลกใบนี้ทุกคนสะดุดหมดเพราะนั้น จี ดี พี ปีนี้ของทั้งโลกน่าจะลง แต่ผลการประเมินผมเชื่อว่าในเมื่อประเมินแล้วทุกอย่างเข้าที่เนี่ย การเจริญเติบโตของโลกเนี่ยค่อยๆสวิงกลับมาในระยะยาวนั้นประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ไม่ได้หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้เราสะดุดและทำให้เศรษฐกิจเราลงตลอดไปเราก็คิดว่าเราน่าจะกลับมาสู่จุดที่เราตั้งเป้าไว้คือขึ้นไปเหนือสามและเดินขึ้นไปข้างหน้าได้นะด้วยการจัดทัพการลงทุน ที่ถูกต้อง ถูกฝาถูกที่นะครับเพราะนั้นเราก็ยังมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่ดี อย่างไรก็ตามก็ยังมีความห่วงอยู่ สองสาม เรื่องแล้วช่วงสั้นๆเราจะทำอะไร ผมขอสรุปสั้นๆอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้หรือไม่สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลเคยพูดเสมอก็คือเรื่องการ แก้ไขหนี้ครัวเรือน ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ว่าการแก้ไขหนี้ครัวเรือนครั้งนี้จะต่างกับการแก้ไขหนี้ เมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ หรือต้มยำกุ้งสมัยนั้นเป็นหนี้ขนาดใหญ่ก็จริง นะครับแต่เกิดขึ้นกับบริษัทขนาดใหญ่และกลางการแก้ไขก็เจรจากันสัก สองสาม พันบริษัท ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่วันนี้หนี้ครัวเรือนผมอยากจะเรียนให้ทราบครับคนที่อยู่ในหนี้ครัวเรือนเนี่ยมีจำนวนเยอะเหลือเกิน แต่เพื่อให้ท่านได้เห็นนะครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นของจำเป็นนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีหนี้แต่สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็คือว่าหนี้ครัวเรือนนั้นต้องไม่เป็นหนี้ครัวเรือนที่ไม่สามารถชำระได้ ดังนั้นผมอยากจะให้ท่านได้เห็นภาพแล้วครับท่านคงจะได้ยินคำพูดหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อปีที่แล้ว เรามีหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ สิบหก ล้านล้านกว่า สิบหก ล้านล้านกว่า เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ขนาดนั้นประมาณ สิบแปด ล้านล้านกว่านะครับเราก็จะพูดเสมอว่าเรามีหนี้ของประชาชนครัวเรือนทั้งสิ้นเนี่ยเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจมันสูงไปนะ เรายอมรับครับว่ามันสูงไป ดังนั้นทางแก้ที่หนึ่งอัตราส่วนนี้รัฐบาลได้พูดเสมอว่าวิธีที่แก้ให้ดีที่สุดเนื่องจากว่าเราหนีไม่พ้นแล้วครับเศรษฐกิจประเทศจะต้องโตไปเรื่อยเหมือนกับประเทศอื่นๆดังนั้นเราเชื่อว่าขนาดของเศรษฐกิจเราเนี่ยจาก สิบแปด ล้านล้านจะต้องก้าวเข้าไปที่ สิบเก้า สิบเก้า กว่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านผลทางการที่เศรษฐกิจเติบโตขึ้นหนี้ครัวเรือนอาจจะต้องเพิ่มจะด้วยซ้ำความหมายคือว่าหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มกับเศรษฐกิจที่เพิ่มนั้นควรมีอัตราส่วนเป็นที่ยอมรับได้ วันนี้นะครับผมอยากจะเรียนแล้วครับหนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับเดิมน้อยกว่าเดิมเล็กน้อยยังอยู่ที่ระดับ หกสิบหก ล้านล้านกว่าหลังจากผ่านมาปีเศษแปลว่าอะไรครับแปลว่าหนี้ครัวเรือนไม่เพิ่มมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี ข้อดีก็คือหนี้ครัวเรือนไม่เพิ่มในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังจะขึ้นแต่ก็หมายถึงว่าไม่มีเม็ดเงินใหม่เข้ามาซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขเศรษฐกิจวันนี้ผมอยากจะเรียนให้ทราบครับถ้าท่านเอายอดหนี้ครัวเรือนนะเดือนมกราหารด้วยเศรษฐกิจของปลายปีที่แล้วเนี่ยก็จะตกประมาณจาก เก้าสิบเอ็ด ก็จะเหลือมาประมาณ แปดสิบแปดจุดหก แต่ถ้าท่านเอาของมีนานี้ซึ่งมีสาระสำคัญในการแก้นะครับจะเหลือประมาณ แปดสิบหก เศษก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าหนี้ครัวเรือนน่ะไหลจาก เก้าสิบเอ็ด ลงมาเหลือ แปดสิบหก ในขณะที่ตัวหนี้ครัวเรือนยังลงมาเพียงเล็กน้อย ข้อที่สองที่จะต้องแก้หนี้ครัวเรือนคืออะไรครับถึงแม้จะเป็น สิบหกจุดหก ล้านล้านเนี่ยจะมีทั้งหนี้ดี หนี้ที่อยู่ระหว่างการประนอมหนี้แล้วก็ ผ่อนให้ยาวขึ้น นะครับแต่ขณะเดียวกันมีหนี้ก้อนหนึ่งครับที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวก็คือไม่มีความสามารถในการกู้ผมให้ตัวเลขท่านได้เลยครับ ใน สิบหก ล้านล้านกว่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง มี หนึ่งจุดสองสาม ล้านล้าน ที่จะต้องแก้ไข ถ้าเราแก้ไขตัวนี้ได้ก็หมายความว่าหนี้ที่ไม่มีปัญญาจะใช้หรือไม่มีความสามารถจะใช้เนี่ยให้สิ่งเหล่านี้ลดลงไปและทำให้เขากลับมาสามารถเข้ามาอยู่ในระบบการเงินใหม่ดังนั้นผมจะขออนุญาตนะครับที่อัปเดตให้ท่านดูว่าวิธีการทำอย่างไรผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า หนึ่งจุดสองสาม ล้านล้านเนี่ยถ้าท่านผ่ามาดูแล้วท่านจะพบว่าคนที่ติดอยู่ในตรงนี้ครับไม่มีปัญญาหรือมี ความสามารถในการคืนเนี่ย ห้าจุดสี่ ล้านคน แปลว่าคนที่ไม่สามารถทั้งหมดเลยสิบกว่าล้านคนในประเทศไทยที่เปิดบัญชีไว้เนี่ยนะครับมีคนอยู่ ห้าจุดสี่ ล้านคนที่มีปัญหา ไม่สามารถจะคืนได้ บางคนติดมาเป็นเกินห้าปีสิบปีบางคนติดมาสองปีสามปีจะแก้ไขอย่างไร ตอนนี้เมื่อเอามาให้ดูนะครับเราคงไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้แต่ละคนได้เรามาวิเคราะห์เพื่อจะให้ท่านเห็นภาพนะครับท่านจะเห็นเลยว่าใน หนึ่งจุดสองสาม ล้านล้านซึ่งมีห้าล้านกว่าคนนี้ คนที่ติดต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ส่วนใหญ่เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้การบริโภคไม่มีหลักประกัน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ล้าน คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมดนะครับที่ไม่มีความสามารถในการจ่ายแต่คนที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้คือ สามจุดสี่ ล้านคน แปลว่าถ้าเราสามารถแก้ในส่วนที่ต่ำกว่าแสนนะครับคนที่มีปัญหาในประเทศไทย ห้าจุดสี่ จะหายไป สามจุดสี่ ท่านจะเหลือประมาณแค่สองล้านคนเท่านั้นเองที่จะต้องแก้ในอีกวิธีหนึ่ง ดังนั้นผมขออัปเดตเรื่องที่หนึ่งก่อนครับว่า หนึ่งจุดสองสาม เป็นอย่างไร ท่านจะพบเลยครับ เราทำอยู่สองวิธีครับ ท่านจำได้ไหมครับว่านี่ที่มี หนึ่งจุดสองสาม ถ้าเราไม่แก้เนี่ยมันจะค่อยๆไหลขึ้นมาเรื่อยในช่วงที่สี่ไม่ฟื้นตัวดี ก็เลยมีกลุ่มที่ยังไม่เสียกำลังไหลเข้ามาเราสกัดก้อนนั้นก่อน นั้นคุณจะเห็นว่าเรามีมาตรการคุณสู้เราช่วยเราช่วยยังไงครับใครก็ได้ครับที่มีหนี้แม้กระทั่งยังไม่เสีย ท่านมาเจรจาครับ เราจะยืดดอกให้สามปีไม่ต้องเสียเลยเรายืดการผ่อนด้วยปรากฏว่าคนที่เข้ามาคือคือคนที่ยังไม่เสียและใกล้จะเสียถ้าคิดว่าลดดอกได้สามปีก็เข้ามาแล้วครับวันนี้เข้ามา สองสาม แสน ราย ดังนั้นเราก็มาดูว่าตอนนั้นเราให้เฉพาะคนที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน ห้าพัน นะครับแล้วก็ไม่เกินหมื่นหนึ่งและส่วนถ้ามีสินเชื่อก็ไม่เกินเปิดมือวันนี้เข้ามาแล้วแต่ส่วนที่ต่ำกว่านั้นนะครับจะไม่รับโทรศัพท์เลยดังนั้นเราเห็นว่ากำลังจะปรับนะครับว่าส่วนที่ไม่มานี้เนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปเป็น หมื่นหรือสองหมื่น และส่วนที่มาก็เลื่อนเป็นห้าหมื่นผมก็จะเชื่อว่าวันนี้ปรากฏว่าดูตัวเลขแล้วส่วนที่ใกล้จะเสียเนี่ยลดไปแล้วสองแสนล้าน ก็แปลว่าเราสกัดไอ้ส่วนที่ทำท่าจะเสียแล้วไม่เสียได้นะครับทีนี้มาดูส่วนที่เสียแล้วนะครับวันนี้เราทำอย่างนี้ครับที่เสียแล้วนี่มีบางประเภทนะครับติดกันเป็นหลักพันหลักร้อยครับ ดังนั้นเรามีวิธีครับวันนี้เราได้ลดไปแล้วส่วนของธนาคารภาครัฐเนี่ยลดไปก่อนหน้านี้แล้วห้าแสนราย ส่วนของธกสลดไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น รายกำลังจะมีอยู่ภายในสามเดือนนี้ของธนาคารออมสินกับของธกสเนี่ยธกสอีกประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ราย นะครับของออมสินอีกมีประมาณ สี่แสน กว่ารายเพราะสิ่งเหล่านี้เราอยู่ในขั้นตอนการแก้ไขเพื่อสิ่งเหล่านี้ได้หลุด นะครับได้หลุดจากความเป็นหนี้ให้ได้เพราะยอดนิดเดียวนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขทีนี้ในส่วนอื่นล่ะ ที่เหลือคือใคร ผมก็ไปผ่ามาดูแล้วครับเป็นของแบงก์พาณิชย์อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านเอง ไอ้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านแล้วก็เป็นของแบงก์รัฐเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านก็คือ สี่หมื่น กว่าล้านที่เราจะแก้ไขตามที่พูดยังมีอีกส่วนหนึ่งครับประมาณ เจ็ดแปด หมื่นล้านเนี่ยอยู่พวกนอนแบงก์ พวกนี้คือท่านไปทำบัตรอีออนทำบัตรอะไรทั้งหลาย ติดล้อ เรากำลังจะนั่งดูครับเพื่อจะคุยตรงนี้เพื่อถามดูเรื่องถ้าทำนี้แก้ไขได้ก็แปลว่าคนในสามล้านกว่าคนสมมติเราได้แก้ได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็จะหายไปตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ เราไม่ได้คิดแค่นั้นนะครับว่าคนเหล่านี้เมื่อตั้งต้นได้แล้วเนี่ยจะให้เขาหยุดเฉยๆไม่ทำอะไรใช่ไหมแค่ไม่มีคนมาทวงแล้วหลุดจากหนี้ไม่ใช่ครับวันนี้ เราได้ทำเริ่มที่แบงก์รัฐก่อนแล้วก็จะแบงก์พาณิชย์ก็คือว่าอย่างนี้ครับวันนี้พฤติกรรมของการค้าขายในเมืองไทยเปลี่ยนไปแล้วไม่ค่อยมีคนไปทำงานแล้วครับที่จะไปเป็นลูกจ้างบริษัทบางคนก็ทำลักษณะเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวขายอาหารทำธุรกิจให้บริการทุกคนมีรายได้มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเราจะให้เข้าถึงสินเชื่อวันนี้ออมสินก็ได้นำแล้วนะครับท่านสามารถเข้ามากู้หมื่นหรือสองหมื่นเราจะไม่ดูแล้วครับโชว์หลักฐานว่าท่านค้าขายจริง ดอกเบี้ยประมาณครึ่งหนึ่งของนาโนประมาณแล้วเบ็ดเสร็จ effective rate คือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะให้ท่านผ่อนแต่น้อยถ้าท่านสามารถแสดงได้ว่าท่านนำไปใช้หมื่นถึงสองหมื่นแล้วมาคืนได้ภายในหนึ่งปีอาจจะเพิ่มให้ขึ้นไปถึงยอด ห้าหมื่น แปลว่าให้โอกาสชีวิตอีกครั้งหนึ่งแปลว่าครับการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนไม่สามารถที่จะแก้ได้ ทันทีแต่ลักษณะมีกลุ่มไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าภายในอีกสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยครับจำนวนรายจะลดลงอย่างมีสาระสำคัญ ที่ท่านเห็นว่าห้าล้านกว่ารายนี้จะลดอย่างมีสาระสำคัญเพราะว่าของเดิมถ้าไม่ลดเนี่ยยอดมันเกือบหกล้านคนนะครับวันนี้มาลดมาแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เล่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่องไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดก็ตามเรื่องนี้ยังต้องทำอยู่ เรื่องที่สองเมื่อเราคิดว่า เศรษฐกิจมันจะต้องลงแน่นอนในปีนี้ทั่วโลกประเมินลดลงหมดท่านคงเห็นนะหลายสถาบันก็ประเมินว่าที่เราเคยคิดว่าเราจะยืนได้ประมาณสามเนี่ย หลายหลายหลายแห่งก็จะบอกว่าเราจะได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องดูต่อไปครับ ว่ามันเป็นสองหรืออย่างไรการแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่เราก็ต้องเตรียมมาตรการทีนี้การเตรียมมาตรการอย่างไรครับในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ท่านก็จะมาบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาเตรียมมาตรการในเมื่อรัฐบาลมีหนี้เยอะเหลือเกิน ท่านมีหนี้สาธารณะวันนี้อยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละ ท่านจะเอาเงินที่ไหนมาแก้ปัญหานะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับเป็นสองส่วน คำว่าหนี้สาธารณะคือหนี้ที่รัฐบาลกู้ แต่เผอิญลักษณะของการกู้ประเทศไทยเรามีข้อดีอย่างครับ ในหนี้สาธารณะที่รัฐบาลกู้ทั้งหมดนี้เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เศษเนี่ย เป็นการกู้ในประเทศ มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นที่เรากู้จากต่างประเทศก็แปลว่าอะไรครับ ขีดความสามารถในการคืนหนี้ของเราต่อต่างประเทศเนี่ยเรามีภาระน้อยเหลือเกิน จะเหมือนบางประเทศนะครับที่เขามาหนี้สาธารณะเนี่ยนะครับเขาสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แต่เขากู้ในประเทศเกือบทั้งหมด ทุกวันนี้เขาก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่แน่นอนครับเป็นเรื่องที่ควรจะจัดการเพราะว่าการที่รัฐบาลกู้ก็คือกู้จากเงินออมในประเทศนั่นเองนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองอย่างไรก็ตามครับเราก็คิดว่าตัวนี้รัฐบาลก็ควรจะบริหารให้มันดีดังนั้นเราก็คิดว่าตอนนี้เรากำลังนั่งทบทวนแล้วครับ ว่าจะต้องทำสองส่วน ส่วนหนึ่งให้มีการลงทุน เมื่อการส่งออกเนี่ยถ้ามันน้อยชั่วคราวเราก็จะเดินหน้าลงทุนต่อถ้ามันเป็นการที่การน้อยการลงทุนและส่งออกมีปัญหาทั้งโลก ขอบเขตการลงทุนการส่งออกน้อยลงเราก็จะใช้เงินเหล่านี้มาเตรียมความพร้อมในการที่จะสร้างการฟื้นตัวในสองหรือสามปีข้างหน้า ในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยครับเราคงจะมานั่งทบทวนนะครับว่าเรามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงปัญหาเชิงโครงสร้าง วันนี้นั่งดูอย่างละเอียดนะครับทุกวันเลยนะว่าจะดูปัญหาก็คือเรื่องหนึ่งฮะ น้ำแล้งน้ำขาดน้ำเกินน้ำท่วม ซึ่งน้ำท่วมเหล่านี้ก็จะมีหลายปัญหานะครับน้ำท่วมน้ำขาดเนี่ยในแหล่งเกษตรกรรม น้ำขาดน้ำใช้ในแหล่งเพื่อบริโภคและในแหล่งอุตสาหกรรมวันนี้เรากำลังหยิบตัวนี้ขึ้นมาดูทั้งเป็นโครงการขนาดเล็กกลางและใหญ่นะครับเพื่อจะทำในระยะ จากนี้ไปถึงห้าปีข้างหน้านะครับเราจะต้องปรับเปลี่ยนอันนี้ส่วนในการลงทุนของภาคเอกชนถามว่าจะลงทุนอย่างไรท่านจะเห็นว่าอย่างนี้ครับ ในการลงทุนวันนี้เราจะไม่ได้ใช้เงินรัฐมากเท่าไหร่ในหลายๆโครงการเนี่ยเป็นการลงทุนของภาคเอกชนไทยอีกส่วนหนึ่งเป็นงานลงทุนของภาคต่างประเทศ ท่านจะเห็นว่าในส่วนที่เราได้ค่าจาก เอฟ ดี ไอ หรือมาลงทุนน่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเป็นเงินทุนจากต่างประเทศดังนั้นเขามาลงทุนแปลว่าเขาต้องพิจารณาแล้วว่าลงทุนในไทยแล้วสามารถส่งออกได้ นะถ้าส่งออกไม่ได้ก็คือเขาประเมินผิดก็คือผู้เสียหายก็คือผู้ที่มาลงทุนผมเชื่อว่าเขาจะดูอย่างละเอียดนั้นถ้าเงินลงทุนยังไหลเข้ามาก็แปลว่าเขาได้ประเมินแล้วว่าเขาสามารถลงทุนและส่งออกได้ ส่วนที่สองนะครับในส่วนที่รัฐอยากจะให้ประเมินอยากจะให้ลงทุนเอาผมขอหยิบนิดนึงก็ได้ ประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวครับเราคงจะต้องทำหลายอย่างในภาครัฐนะครับไม่ว่าจะการปรับปรุงโลจิสติกปรับปรุงสนามบินปรับปรุงเส้นทางเพื่อให้การเที่ยวหลากหลายขึ้น connectivity กับใน Southeast Asia อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องเพิ่มให้เขาอยู่นานขึ้น เปลี่ยนชีวิต ขึ้นนะครับแทนที่จะพึ่งพาการช้อปปิ้งอย่างเดียวมีอีเวนต์ต่างๆดังนั้นผมก็ขอแตะที่ Entertainment สักหน่อยหนึ่ง ก็มีคนถามเลยว่า Entertainment เนี่ยกับ คาสิโนเนี่ยมันมันมันใช่หรือผมอยากเรียนเนี่ยครับถ้าเราย้อนหลังไปสักสามสิบปีแล้วเนี่ยครับ ถ้ามีทั้ง Entertainment และ Complex เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเงินจากคาสิโนครับ แต่วันนี้พฤติกรรมมนุษย์เปลี่ยนไปแล้วครับจริงๆเขาแล้วมองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาอะไรที่เสพมากๆก็จะค่อยๆหายไป นะครับแล้วก็วันนี้ผมได้ได้ถามแล้วหลายประเทศนะครับใกล้เคียงกันแล้วครับ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ คือมนุษย์เนี่ยไปดูใน Entertainment Complex เนี่ยเพื่อความเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ดูเป็นองค์ประกอบต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นนะครับแล้วก็สามารถแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้า Entertainment Complex เนี่ยคนประเทศนั้นก็มักจะไปเที่ยวแต่ถ้าเป็นคาสิโนเนี่ยคนในประเทศไม่ค่อยจะเข้าแล้วครับ มักจะเป็นประเทศอื่นมาเข้าซะมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเงินก้อนนี้นะครับรัฐบาลก็จะ ใส่หรือแทบจะไม่ได้ใส่ผู้ที่ลงทุนเขาเป็นผู้พิจารณาเองว่าเงื่อนไขเหล่านี้ลงทุนแล้วคุ้มทุนหรือไม่ดังนั้นผมเลยจะเชื่อว่าด้วยภาวะเงินที่อยู่เนี่ยเงินก็จะไหลเข้าไทย นะครับแล้วก็การตัดสินใจว่าจะลงหรือไม่ลงหน้าที่เราคือมีหน้าที่ทำโครงสร้างให้สวยงามทำความพร้อมให้เรียบร้อยและรัฐบาลยังมีเสถียรภาพนะครับ เรายังมีความเข้าอกเข้าใจกันในทุกมิติอยู่อันนั้นผมว่าเป็นคีย์สำคัญผมว่าประเทศไทยมีพร้อมสิ่งที่ต้องการก็คือครับความเข้าใจของหลายๆ sector ที่จะมองเห็นภาพประเทศไทยในมุมมองเดียวกัน ดังนั้นผมก็อยากจะบอกให้ครับว่า เรายังอยู่ในเส้นทางของที่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดสะดุดหน้าสะดุดนานหรือช้าขึ้นอยู่ผลการประเมินซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปทุกวันแต่เรายังเชื่อว่า โลกนี้คงจะอยู่ไม่ได้แน่นอนครับถ้าไม่สามารถจะปรับความเข้าใจกันและในที่สุดก็จะกลับเข้ามาใหม่เข้ามาสู่แท็กที่ไปสู่การเติบโตนะครับ เพราะว่าบ้านเรายังเติบโตต่ำกว่า ขีดความสามารถหรือ สิ่งที่เรามีอยู่นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะนำมาดูข้อสำคัญก็คือผมอยากสรุปนะครับ โครงสร้างทางการเงินของประเทศยังเข้มแข็งอยู่ ปริมาณงานยังอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทางธนาคารประเทศไทยได้เห็นนะครับจังหวะที่เข้ามาเมื่อวานท่านก็คงเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายลดมาจุดสองห้าแต่แน่นอนครับการลดมานี้ไม่ใช่เพื่อกู้ไปให้เพื่อบริโภคนะครับคงจะกู้มาให้ปรับโครงสร้างคงกู้เข้ามาเพื่อจะดูแลเรื่องการลงทุนที่ที่ถูกต้องนะครับเพราะเราเชื่อว่าวันนี้ การบริโภคเนี่ยเรามีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมดูแลให้การลงทุนนั้นถูกส่วนของตลาดทุน ผมก็เชื่อแน่นอนครับตลาดทุนเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดเข้าง่ายออกง่ายหรือเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ก็แล้วกันวันนี้เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นลงแต่มันก็เป็นที่น่าแปลกนะครับเราไหลมาตลอดอยู่ที่อินเด็กซ์ประมาณ ใกล้ๆพันหนึ่ง แต่ช่วงที่เกิดเหตุการณ์อะไรหนักราวนั้นนะหลายประเทศเนี่ยนะครับอ่อนไหวมากกว่าเราเราอ่อนไหวน้อยกว่า แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจหลังจากที่เรามีจุดยืนและนั่งดูอย่างนี้นะครับว่าของเราเนี่ย เราไม่ได้ไปลงทุนอะไรใหม่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผลกระทบเราจะมีไม่มากเท่ากับคนที่ลงทุนครึ่งครึ่งกลางๆประเทศไหนที่ลงทุนเยอะๆในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วลงทุนไม่เสร็จครึ่งครึ่งกลางๆอันนั้นจะมีปัญหามานะครับตลาดเขาก็จะสั่นไหวของเราไม่ค่อยมีอะไรที่ลงทุนครึ่งครึ่งกลางๆนะครับเพราะนั้นไอ้ไอ้ความอ่อนไหวเรื่องนี้จะน้อยผมจึงไม่แปลกใจนะครับว่าวันนี้มันก็กลับมายืนอยู่ใกล้ๆ พันสองร้อย นะครับก็แปลว่าเป็นจุดหนึ่งครับที่มีความอ่อนไหวแต่ว่าผมคิดว่ามันมีพื้นฐานหรือ fundamental มารองรับอยู่ โดยสรุปแล้วนะครับผมคิดว่า ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป เราแก้ไขแค่ครับเพราะข้อที่หนึ่ง เรารู้ว่าเราจะแก้อะไร ลงทุนอะไร จัดสรรเงินอย่างไร ภายใต้โครงสร้างทางการเงินของประเทศที่เข้มแข็งจะมีจุดเดียวเท่านั้นเองถ้าผมจะพูดว่าหนี้สาธารณะสูงก็คือเป็นหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นระหว่างตัวรัฐบาลกับคนในประเทศเท่านั้นเองเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับเหล่านี้ให้มันสมดุลให้ได้ระหว่างตัวภาครัฐซึ่งหลายๆประเทศเขาก็ทำอยู่นะครับเพราะผมจะเชื่อว่าสิ่งที่เราดูอยู่นี้ความเชื่ออยู่นี้นะครับเรา ยังมีความหวังอยู่ นะครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีคุณลักษณะไม่เหมือนกันมี character ไม่เหมือนกันผมก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านอีกครั้งครับ กระทรวงคลัง จะเป็นเสาหลักครับที่สำคัญที่จะมองสองเรื่องครับมองการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ไม่หวือหวา โดยที่รักษาความเข้มแข็งทางการเงินการคลังให้ดีที่สุดเพราะความเข้มแข็งทางการเงินการคลังนั่นแหละครับคือความเชื่อมั่นที่สำคัญขอบคุณครับ